ซอบผมครับ
อะไรนะครับ
ได้
รันครับรัน
ขอเฟซหน่อยครับ
ชื่อดันเหรอครับ
โอเคนะ
รันรันครับรัน
เอาแล้วชายจีบชายซะแล้ว
ชื่อ
คิดนานอ่ะไม่เอาละ
อ๋อนะครับชื่อ ชื่ออีทครับชื่ออีท
ยังไง
ยี่ผู้ชายจีบกันเดี๋ยวชีฟ
อีท อีทรุ่นใหญ่รุ่นโตครับ
อีฟมันห่วยเหรอ
ชีฟไปฟังผู้ชายจีบกันดี
<laughs> เรื่องใหญ่เรื่องโต
ไอชีฟผู้ชายจีบกันตรงนั้นนะไปฟังดิชีฟ ไอชีฟนะผู้ชายจีบกันนะเออ
ฮะอะไรนะครับ
อยู่เจนวัดเหรอครับหรือแฟม
เพราะว่ากดผิด
หรือแซมเดย์ครับ
ขอใส่ ไม่ไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่
แล้วใส่สูทยังไงครับเนี่ย
ขอครับ
ขอใครครับ
พร้อม
คุณช้างครับ
ขอขุนช้างเหรอ
เสียไม่ได้เขาเช็คกันเสียไม่ได้เขาไม่เช็ค
ใช่
เขาไม่ใช่บอสไม่ใช่เหรอครับ
กันดีกว่า
ใช่ไงแต่ผมให้เขาปิดตอนให้แล้ว
อีงานเช็คงานเช็ค
อ๋อโอเคครับ
ใช่
ไม่จีบกันเหรอครับ
กูต้องใส่ชุดเสียไม่ได้เดินเล่นดีกว่าวะ
เปล่าครับเปล่าคุณเทระอยู่ครับ
อ๋อ
จีบกัน
แต่เธอหวานเจี๊ยบเหมือนน้ำตาลปี๊บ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 เธอหวานเหมือนน้ำตาลปี๊บแต่หีเธอเค็ม
<laughs>
แบบ
เฮียอะไรวะเนี่ย เออเพลงเฟี้ยววะเพลงผ่านนะเมื่อกี้
ของทำอะไรครับทุเรศครับ หัดมีมารยาทบ้างครับ
จะเป็นคุยเลยไอ้สัตว์
เว้ยเฮียว่าไอ้สัตว์
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เป็นคุยอะเป็นคุยไอ้สัตว์เป็นคุยเฮียเป็นคุย
<laughs> รู้มือนะไอ้กากไอ้สัตว์
ครับผมมาครับ เป็นการมือนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ
เออเฮียกดกันง่ายหายกันไววะ ดีว่ะดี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 
สวัสดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับ
กูเจอตัวเรือนแล้วนี่แหละตัวเรือนของจริง
อะไรครับ
ถามใครอ่ะ
ถามผู้หญิงครับผมไม่ถามผู้ชายหรอก
ถามคุณนะครับผม
อ๋อ
น้องชื่ออะไรครับน้องผู้หญิงชื่ออะไรครับที่ชอบครับ
อุ้ย
ตรงนู้น
น้องผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ตรงนี้ตรงนู้นข้างหลัง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเชอรี่
เชอรี่พ่อมึง
เอานาย
เอานาย
แกล้งนะ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหายมันต้องเก็
อันนี้มันเสกไม่ได้
บ
ฮัลโหลครับน้องน้องสาวขอขอขับหน่อยได้ไหมครับ
ต้องมี วี พี ครับเสกได้ครับเพื่อนผมมี
ไม่ขอขับตรงนี้ได้ไหมแค่นิดเดียว
ไม่ใช่
ขอลองขอลองสาบานสาบาน
สา
เต้นให้ดูอาเต้นให้ดูละ
ได้ไหมครับขอเฟซได้ไหมครับขอเฟซได้ไหม
ขอเฟซได้ไหม
เฟซหน่อยครับขอเฟซ
ขอขับหน่อยดีขอขับหน่อยดี
ขอเฟซหน่อยครับ
ไม่ได้
ขอดีๆนะเนี่ยไม่ได้ปล้นนะเนี่ย
ขอเฟซหน่อยครับไม่ครับผมขอเฟซครับอีเหี้ยพ่อมึงอะไปตอนนี้
เดี๋ยวลาผมครับ
เฟซหน่อยครับ
ไปตรงนี้ตรงนู้นน่ะไอไอหมู
แม่ขอเฟซหน่อยครับขอเฟซหน่อยครับ
ที่ด่าผู้หญิงนี่หา
เว้ย
จะไม่ด่าผู้หญิงนี่หาเลยนะ
ไม่ให้ใช่ไหมครับผมขอนะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวมันหาย
เหี้ยพวกเหี้ยนี่เลื้อยของจริง
พี่ชายเอามาคืนได้แล้วเอามาคืนได้แล้ว
ผมมาแล้วครับ
ครับเอามาคืนแล้ว
ครับผมไปแล้ว
เอาเหรอเอามาคืน
โอ้เหี้ยจัดของรองเท้านะ โอ้แต่ว่าหนีด้วย เต็มระบบ
ไอ้กลุ่มน้อยจำได้ได้เปล่าจำจำได้เปล่า จำได้เปล่าจำได้เปล่า
ไม่ดับไม่ดับ
คนเมื่อวานอะที่อุ้มเองอะ ลืมหมดแล้วว่ะ
ครับใช่ครับ
คนเมื่อวานที่อุ้ม
ให้ชิบตาม นี่ใครอ่ะ
ตัวอะไรครับผม
ตัวตัวอะไรครับอันนี้นี่ตัวอะไรครับ
สบเฮครับ
แล้วมันไป
จำไปสองคนได้ปะจำไปสองคนนั้นได้ปะไอ้ไอ้นั่นอะไอ้ไอ้ผู้ชายอะไอ้ผู้ชายที่มันไอ้ที่ผู้ชายที่มันขับรถลงน้ำอะไอ้เหี้ยนั่นแหละเออเออมันปลอมเป็นผู้หญิงแล้วมันปลอมเป็นผู้หญิงมันปลอมเป็นผู้หญิง
ที่สองคนที่แม่งรั่ว
โอ้เธอ
ที่สองคนที่แม่งรั่วดีป่ะ จีบกันเอง แม่งไปไกลแล้ว
อืมเค็มมากเลยอ่ะของเธออ่ะ
คนพวกเหี้ยนี่มันเหี้ยอย่างนี้นะ อืมแม่งเต็มระบบของจริงอ่ะกลับมาต่อยกันอีกแล้วเหรอมึง มันเอาอีกแล้ว
ไปปิ้งดันขึ้นไปดิ
มันไม่ได้แล้วโอ้ยเดี๋ยว
มึงก็ดันไปตี
ชิมอรีแดดีย่าย่าย่า ติดผีเชอรี่ อุ้มมัน
ไอ้ปิ้งมึงดันไปดิ
อุ้มมันที
อุ้มมันเดิมเชี่ย
อุ้ยอุ้มหน่อย
นายอย่ามาแย่งเราดาในหัวแดง แดงเหมือนกัน อุ้ย ตมน้ำหน้า ตมน้ำหน้า
โอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ตัวเลื่อนด้วย
มันพังไปแล้วต้องใช้ของซ่อม
เฮ้ย ขยันพูดด้วยสัตว์
อ๋อเหรอครับอันนี้มันเป็นอะไรอะครับผม
อ๋อรถรถมันพังครับพี่
ฟอร์ม
มันพังไหมครับใครขับครับเนี่ย
คน
พี่อะครับเสียง
ไอเรือนที่ไหนขับก็ไม่รู้
เดือนเหรอครับ
ไอเชี่ยเลื้อนตัวอ้วนๆน่ะ
เออ
นี่ฟอร์มเสียงด้วยเต็มระบบจัด
มันบ้าขี่รถลงน้ำยาวอ่อน
เต็มระบบจัด
เอาพี่
ไอ้ลูกไม่รักดี
กรอบอันนี้รถเป็นไรครับ กรอบอันนี้รถเป็นไรครับ กรอบอันนี้รถเป็นไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
อ๋อ เราแค่ทำรถเป็นอย่างนี้ครับ
คุยกันเองแล้วไอ้เหี้ยไปไกลแล้วพวกเหี้ยนี่
ผมอยากขับแบบ
พี่มันพังแล้วพี่
อยากขับต้องทำไงอ่ะ
ทำใจพี่
ต้องให้
ที่ต้องเติม วี ไอ พี
ปิ้งเติมดิปิ้ง
แพง
เอาแล้วไม่อุ้มกูละ
สัปดาห์ละเท่าไหร่วะ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ ใครเอาเพื่อนกูไป เอาเพื่อนเราไป เอาเพื่อนเราไปไหน เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไปถ่ายตอน
มันให้ยังไงอะ ให้ไม่ได้แล้วเหรอ ไม่ได้หรอ
ไอ้ ได้สาวเฉยไอ้สัตว์เลยอย่างเงี้ย
เหลือนจัด
แล้วไปเขาด้วยนะ
และแม่ไม่และแม่ไม่ปล่อยแล้วมันไม่ปล่อยด้วยดูทรงละ
ไปไหนอ่ะ
ถ่ายตอรี่
ถ่ายด้วย
อยู่ข้างหลัง เอาเพื่อนกูลงมาไอ้หัวแดง
มึงก็หัวแดง
ท่าเมื่อกี้ท่าอะไรอะพี่เนี่ยอันนี้ท่าอะไรอะ
อยาก
ถ้าถ้าคอนฟันโดคอนฟันโดนะโมนะโมอ่ะ
ไม่มันอยู่ตรงไหนอะ
ท่าเต้น
คำสมิดาเลยอะ
เพลงอะไรวะ
เพลงไอ้เนี้ยเพลงโอไม้โอนนี่เฮียอะไรอะน่ะ ใช่ปะวะ
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเซ็ก ก็เธอน่ารักจนเกินต้าน
แล้วก้อนอยู่ไหนอะ
นี่ไงกล่องซ่อม ไปซ่อมรถ
อันนี้เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้สัตว์ อันนี้แร่มารักแต่หนูหรือเปล่า
ชิปชิปไปไปพาพาไปแถวที่จบแคปแป๊บนึงดิ เอ๊ะพูดไม่ไม่ได้นี่หว่า ชิปมันดีป่าวะ